โอ้โห ผมแนะนำให้คนเล่นด่านนี้ครับกับคนที่ ไม่มั่นใจว่าคือว่าตัวกากๆอาจจะแพ้ได้นะ ซึ่งก็ต้องเทระดับหนึ่งอยู่นะ แต่ก็ถึงไม่ขนาดนั้นก็ได้ อย่างนั้นก็มีตัวสู้ได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะอัพคีบิตด้วยไหมเนี่ย คีบิตเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่เคยผ่านทีอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านไหมเนี่ย ผมเน้นอัพเงินไปก่อนนะ เงินเราไม่ เราขาดเงินเยอะเลยอะ เสบียงในคลังเราน้อยอะ เฮ้ย ตายแน่ผม จะตายไหมเนี่ย เอ้ยแต่เราก็มีเงินเยอะอยู่แต่อัพคีบิตหน่อยแล้วกันนะ คีบิต เผื่อมีตัวหลุดรอดมาจากไอ้มิวมิง มองหน้าพวก มองไว้แหละ เออแหละ มองไว้ เคารพธงชาติแหละพวก ประเทศประไทยไง ไม่เอาเดินหยุดหยุดหยุด นั่นแหละ ขยับเคารพธงชาติ นั่นแหละ เคารพ เคารพ ทำตามกฎเนี่ยเรา ก็ทำตามกฎนี้ นั่นแหละ <laughs> โยนไป นั่นแหละ หนึ่งหนึ่งไป ตัวปัญหาจริงๆนะตรงนี้ เลือดเยอะด้วย ผมต้องวางซันต้าคอสไปแล้วกันนะ อยากเรียกอย่างนี้จริงๆมันคือเรียกชอบเรียกอย่างนี้อ่ะ ไม่รู้ มันจะเป็นตัวอะไรวะเนี่ย คือทุกตัวในแมปนี้ผมไม่จำได้ทุกตัวหรอก บางตัวจำได้อ่ะ ชื่อง่ายๆอ่ะ เอาอัพง่ายไปอัพนี่ไปก่อนเนาะ ส่วนมิงก็วางนี่ไป เฮ้ยมิงเนี่ย damage มันน้อยอยู่นะ เพราะมัน1,000อ่ะ คืออัพแพงด้วยแหละ 5,000อ่ะ 5,000นะคุณ เยอะมากเลย แล้วตัวเงินผมไม่ได้ขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้รวยอ่ะ มือเนี่ย damage แรงอยู่นะ ไม่ใช่เลือดเยอะ ไม่ใช่ damage สิ ผมก็ลิ้นพันนะเนี่ย แต่ข้อดีมันตี6ดูดิ 160 องศา ตัวเล็กนี่ก็วิ่งไวจริง รู้สึกมันก็จะ มาตายอยู่ตรงแมวมิ่ง แมววิ่ง บ่อยนะเนี่ย หน้ามันสิ หน้ามัน โอ้ทำให้ผมหวั่นไหวแฮะ ส่วนผมไปอัพตัวนี้ไปก่อนนะ 777เลยอะ เลขสวยแล้วเนี่ย โอ้โห เลือด100,000อะ ไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่ เดี๋ยวผมต้องอัพตัวนี้แหละ เพราะมันไม่ไหวแล้วอะ คือมันจะมาตายตรงนี้นี่แหละ แล้วผมต้องหยุด skip บ้างนะ แล้วผมไม่ นี่ผม skip รัวๆเลยอะ คือ ไม่แน่ใจว่าชนะหรือเปล่า แต่ว่าเห็นว่าไหวอยู่ ก็เกือบตายแล้วแหละ เต้า วิ่งไม่ช่วยเลยอะ ให้มันหยุดนิ่งอะ เคารพธงชาติเหมือนกันนะ เขาเรียกงั้น <laughs> skill เคารพธง เออไปไปนั่นแหละอยู่นิ่งไป คือแม่ง ช่วยทำ damage แรงๆหน่อยนะ damage มันสูงสุด 3,000 ใช่ไหม 3,000 ก็ใช้ได้อยู่ แต่ค่า up เนี่ยผมไม่ไหวอะ แรงค่าแรง up แรงเกินต้าน เออไป เฮ้ย แล้วแบบปวดใจ แรง มันเยอะเกินมันแบบโอ้ยเมลวินของ you stop นี่ขนาดนี้เลยเหรอเมื่อกี้มันได้ตัวละครั้งนะ โอ้ก็ดีเนี่ยก็ถือว่า ดีดีอยู่ ก็ควรต้องมีอ่ะไม่มีไม่ได้นะ มันเป็นตัวที่ stop ได้ดีมากเลยอ่ะผมจะวางมันเยอะๆด้วยนะ เพราะแบบไอ้พวก toilet มันไม่เดินไม่ได้เลยแข็งทึ่งตรงนั้นแหละ stop สิ stop แล้วผมก็จะวางไอ้ตัว มันชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรแป๊บนึงนะมันชื่อ Toxic ใช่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  Toxic Toxic เออผมก็ลืมทุกตัวได้ไม่ได้นะมันเล่นมานานแล้วเนี่ย โอ้โหโดนอะไรเลยพิกซ่า ไม่เลื่อนพิกซ่าพิกซ่า อยากกินเล่นเก๋วเลย โอ้โห เป็น toilet หน้ามัน จ็อกเกอร์เลยอะ น่ากลัวแฮะ เลือดแต่ละตัวมันหลักหมื่นมาแล้วอะตัวธรรมดากลายเป็นตัวโหดไปแล้วอะ เฮ้ยตัวนี้ก็เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย 40,000เอาไว้อยู่ถ้าตัว ซันต้าคอร์ปนะ <laughs> เรียกว่าซันต้าคอร์ปไปแล้วจะไหวอยู่ คือไม่ผมก็ damage แรงอยู่ โอเคผมจัดการรวบเลือดหลักแสนได้ง่ายๆอยู่ โอเค เราไหวตัวหลักแสนอยู่ เราเน้นหยุดนะเน้นหยุดแล้วผมจะวาง Toxic ไปด้วยเพราะว่ามันเวลาเจอบอสดิบอสมันเลือดเยอะมากอ่ะผมไม่ไหวอ่ะ damage ไม่พอแน่ ต้องขายทิ้งอ่ะขายทิ้งวางขายทิ้งวาง เออนั่นหยุดครับธงชาติเออนั่นแหละ <laughs> ผมต้องเรียกชื่อท่านี้เลยวะเนี่ย เออตอนนี้ก็อัพเต็มหมดแล้วนะ โอ้ผมไม่อัพตรงนี้มาเนี่ยผมลืมอัพตรงนี้เหรอทำไมตรงนี้มันขั้นนี้แล้วอะ โอเคเนี่ยขั้น7ไปแล้วอะมันนี่ถึงขั้น6เลยเหรอ โอเคอัพไปก่อนเนาะเราได้มีเงินเยอะๆจีแมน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 มาแล้วทุกคนเอามาเยอะแฝดฝาแฝดเอาล่ะเดี๋ยว อัพเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยววาง Toxic ไปก่อนเนาะ มัน burn ดีอะ แบบปาระเบิดเมนทอสไปหาพวก toilet อะ ผมเห็นแล้วหิว ยังไม่ได้ไม่หิวหมดเลยวะเนี่ย เอาไว้พวกแมนทอสปาไป ไม่อยากเปิดเอฟเฟกต์ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูกันนะมันเปิดตรงไหนวะเนี่ย มันจะเหล็กอะแบบ เหล็กโคตรอะเอ้ยอะไรวะเนี่ย เดอะโวอีกแล้วเหรอ เฮ้ย นี่มันซีบีดีเหล็กโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโคตรเหล็กเลยว่าได้ไหมไม่ทุกคนผมไม่เปิดเนี่ยผมต้องปิด skip ก่อนนะเพราะไอหลังจากไอตัวนี้มาแล้วอ่ะคือผมไม่ไหวแล้วนะ เรื่องมันเยอะเกินอ่ะแล้วกิสก็เริ่มมาแล้วกิสมาปุ๊บก็เปิดซันต้าผมเลยเหรอ เอาหายไปไหนอะเอาซันต้าผมมาดัก นี้ผมวางซันต้าข้างหน้ามันได้ตีอ่ะ จะได้ stop มัน เราจะได้เคลียร์มันง่ายๆหน่อยมันได้อยู่นิ่งๆอ่ะ เออแหละก่อไป ปรสิต เออมาทุกรูปแบบเนาะ มีทั้งบินมีทั้งเดิน โอ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้มกันเหรอ โอ้ เออรักเพื่อนกันนะ <laughs> ผมนี่มองอะไรบ้างเนี่ย ซีบีดีกอด ซีบีดี พิซซ่า <laughs> ดูท่ามันยืนดิ โอ้ยผมนี่ วิ่งฉันชอบนาย เออนายนี่มันเก่งจริงๆ เดี๋ยวเอาไปนี่ตันก่อนนะ damage เราได้พอฟัดได้ พวกนี้มันเริ่มหลักมือ50,000แล้วอ่ะ แค่ CBD ตัวใหญ่นี่ก็50,000แล้วอ่ะคือมันมีชื่อนะแต่ผมจำไม่ได้ทุกตัวหรอกนะขอโทษด้วยผมจำไม่ได้อะมันเยอะมากสมองผมไม่ได้รับข้อมูลความจำมากเท่าไหร่ <laughs> ผมมันจำได้แค่ไม่กี่กิกเองของมองผม เรียกภาษาเป็นกิกเลยนะผม โอ้ยดูอีกแล้วมันมินิเอ้ย มินิ โอ้ มันไม่ใช่โซ่แล้วมันกลายเป็นรถไปแล้วอะ ซุปเปอร์คาร์ไปแล้วอะ มันไม่ใช่ CBD แล้ว นี่มันสง